วันนี้จะพามาดูเคสที่มีอาการทางจิต แต่ไม่ใช่โรคทางจิตเวชนะครับ ก็มีผู้หญิงอายุ 25 ปีนะครับ ญาติพามาด้วยพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงที่ห้องฉุกเฉินประมาณ 1 อาทิตย์ก่อนมาโรงพยาบาลนะปรากฏว่าซักประวัติก็มีคนไข้มีภาพหลอนนะครับ แล้วก็มีอาการคิดว่าจะมีคนมาทำร้ายนะครับ มีความหวาดระแวงเนาะ แล้วก็มีพฤติกรรมที่ไม่กล้าออกจากบ้านเพราะว่ากลัว แล้วก็แยกตัวจากคนอื่นไม่ค่อยคุยกับใคร นะครับ อันนี้ฟังดูอาจจะเหมือนคนไข้โรคทางจิตเวชเนาะ แต่ผ่านไปพักหนึ่งคนไข้อยู่ฉุกเฉินแล้วก็มีอาการที่มีลักษณะมีอาการชักเกร็งขึ้นมา แล้วก็มีการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ แล้วก็ดูซึมลงไปนอนเยอะ นะครับ ผ่านไปพักหนึ่งก็เหมือนมีสัญญาณชีพที่ขึ้นขึ้นลงลงตั้งแต่หัวใจขึ้นลง ความดันโลหิตขึ้นลง แล้วก็อุณหภูมิร่างกายก็ขึ้นขึ้นลงลง นะครับ แล้วพอซักประวัติย้อนไปก่อนน่าจะมีอาการปรากฏว่ามีประวัติมีไข้นำมาก่อน แล้วมีประวัติได้รับวัคซีน ไข้หวัดใหญ่หรือว่าโควิดนี่แหละนะฮะจำไม่ได้ พอเป็นนี้ปั๊บนะครับ เราก็ต้องทำให้สงสัยโรคทางระบบประสาทก่อน เพราะอะไรก็เลยปรึกษาระบบหมอทางระบบประสาทมาดูนะ เพราะอะไรเพราะว่าคนไข้มีประวัติเป็นมาไม่นานนะครับเป็นแบบ acute acute ก็คือแบบอาจจะน้อยกว่า 4 สัปดาห์อะไรครับ ต้องสงสัยว่าอาจจะไม่ใช่โรคทางจิตเวชหรือเปล่า อย่างที่ 2 คนไข้มีภาพหลอน นะอย่างต่อไปคนไข้มี อาการทางระบบประสาทก็มีอาการชักเกร็งหรือว่าซึมลง แล้วก็มีการเคลื่อนไหวที่ผิดปกตินะครับ ด้วย 5 ปัจจัยนี้ทำให้เราสงสัยว่าอาจจะไม่ใช่โรคทางจิตเวชหรือเปล่า เป็นโรคทางกายหรือเปล่า ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วหมอทางระบบประสาทมาดูก็วินิจฉัยเป็นโรคไข้สมองอักเสบนะครับให้โรคสมองอักเสบนะหรือว่า encephalitis สาเหตุเป็นจากเราเรียกว่า anti NMDA นะครับคือมีการแพ้ภูมิตัวเองชนิด anti NMDA นะครับ แล้วก็เคสนี้นะครับ ก็ได้รับการรักษาโดยการให้ยาเมทิลเพนิซิลลินนะ แล้วก็พักหนึ่งอาการก็ดีขึ้นนะครับ ถ้าตามตำราถ้าเป็นเยอะๆ แล้วไม่หายด้วยเมทิลเพนิซิลลินอาจจะต้องให้เรียกว่า IVIG นะครับ เคสที่เราเรียนรู้อะไรนะครับ ก็คือถ้ามีอาการทางจิตนะครับ เราต้องแยกโรคทางกายออกไปก่อนนะ เพราะว่าการให้การรักษาที่เป็นรักษาทางจิตเวชในคนไข้ที่เป็นโรคสมองอักเสบ มันก็จะผิดโรคใช่ไหมฮะต้องให้ถูกอัน นะครับ แล้วก็ อาการบางอย่างเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นตัวนำในการทำให้เป็นโรคทางจิตได้นะครับ ถ้าไปดูกราฟของโรค anti NMDA encephalitis เนี่ยนะฮะ ก็ มันจะมีตั้งแต่อาทิตย์แรกที่มีก็จะมีเรียกว่า viral prodrome ก็มีการไข้เหมือนติดเชื้อไวรัสนะครับปวดเมื่อยตามตัวมีน้ำมูกได้นิดหน่อย หรือมีประวัติได้รับวัคซีนมาก่อน ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง ผ่านไปพักหนึ่งก็เริ่มมีอาการทางจิต เพราะว่ามันจะเริ่มมีภูมิแล้วไปโจมตีที่สมองเนาะ ถ้าเป็นโจมตีที่สมองส่วนที่ทำให้เกิดอาการทางจิต ก็จะมีอาการความเชื่อผิดปกติหรือ delusion ได้ มีอาการหลอนนะหูแว่วภาพหลอนได้นะ บางทีมีหลอนกลิ่นก็ได้นะครับ แล้วก็มีอาการคล้ายๆบางคนมีเป็นอาการ mania ก็ได้นะครับ คล้ายๆแบบเหมือนของไบโพล่านะครับ แล้วก็มี การคิดที่ผิดปกตินะครับ แล้วก็มีนอนไม่หลับได้ในบางคนนะฮะ แล้วผ่านไปพักหนึ่งจะเริ่มมีอาการชักเกร็ง แล้วก็จะเริ่มมีอาการทาง ระบบประสาทเหมือนในเคสนี้ตั้งแต่การเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ มีเราว่า dysautonomia ก็คือมีสัญญาณชีพที่ไม่คงที่ แล้วก็หายใจช้าลง แล้วก็มีอาการชักเกร็ง แล้วก็ถ้า progress ไปเรื่อยๆ โดยไม่รับการรักษา เคสนี้ถ้าไม่ได้รับการรักษาที่เร็วนะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่อง สมองที่มันบาดเจ็บได้ ก็จะมีเราเรียกว่า executive dysfunction ก็คือการคิดการตัดสินใจสมาธิความจำจะแย่ถาวรนะครับ แล้วก็มีปัญหาหุนหันพลันแล่นได้นะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องการนอนได้ในระยะยาวนะครับ ในเคสนี้ก็โชคดีที่ได้รับการประเมินที่ไวนะครับ แล้วก็ประเมินได้ถูกทาง ก็เลยคนไข้ก็เลยกลับไปใช้ชีวิตได้นะฮะอันนี้เป็นภาวะเรียกว่า antinmda encephalitis ก็คือโรคสมองอักเสบจาก แพ้ภูมิตัวเองชนิด antinmda นะครับ